สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะแม่เกาะค่ะ อยู่ในเกาะแม่เกาะนี่จะมีจุดเด่นคือทะเลใน อันนี้ที่เราเห็นนี่คือเกาะแม่เกาะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนกันค่ะ ว่าข้างบนเพิ่นมีอิหยัง จะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองค่ะ ไกด์ของเราบอกว่าข้างบนจะมีจุดชมวิว จะเห็นทั้งทะเลในและทะเลนอก เกาะแม่เกาะนี่จะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจะต้องแวะค่ะ จะต้องเข้ามาเบิงจะต้องเข้ามาชมคือทะเลในค่ะ เกาะแม่เกาะทะเลใน พาไปชมทะเลใน อันนี้คือด้านหน้าอ่าว ดูทางขึ้น อันนี้คือทางขึ้นใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือหน้าอ่าว หน้าหาด สวย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง งามงาม งาม เราค่อยๆขึ้นไปเพราะเราอายุเยอะแล้ว
ใช่ไม่มีโควิด
เรา ไม่ใช่วัยรุ่น
ที่นี่ไม่มีโควิด
ไม่มีคนจริงไหมนะ
ใช่
ชันเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
ใช่ครับ
สัน
สันพี่ ดูเลยเนาะพี่ตรงนี้ดีกว่า
อ๋ออย่างนั้นเหรอโอเค
เอาตรงนี้ไม่ดีมั้ย
ฮะ
ตรงนี้ระวังครับนู่นเลย
อ๋อ
ตรงนี้ดีกว่า
เพราะมันชันใช่ไหมเดี๋ยวดู
ใช่
ดู จุดชมวิวตรงนี้ สวย นี่ก็สวย ไปขึ้นด้านข้างอย่างนี้
ใช่ครับ
อย่างนี้
เกาะลาวดีกว่าค่ะเกิดมีอะไรพลาดไปจะได้ไม่เจ็บ
โอ้ย
สมมติว่าเราสะดุดล้มหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ยังมีลาวช่วย
ชันเหมือนกัน โอ้ยไป จะพาไปดู
ครับผม ไป
ตัวเอง ไปกับเรางั้น ไปกับเรา ปิดหูปิดตา ไป ค่อยไป สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยคุ้มค่านะคะ โอเค
ค่อยๆขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ อีกไม่นานใช่
มาแล้วต้องขึ้นไปชมเนี่ย
ค่ะ
ของคน
ก็จะมีบันไดให้ขึ้น มีบันไดให้ขึ้น เรามาจากข้างล่าง มันมีสองฝั่งอ่ะมันมีสองทางเราไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวไกด์เขาคงรออยู่ตรงทางแยกหรอก แต่มันเป็นวงกลมก็น่าจะไป
นี่ไง อ๋อเป็นวงกลมใช่ไหมคะ อ๋อนี่ไงเขามีลูกศรค่ะ
ทางนี้ มีลูกศร อ๋อน่าจะเป็นทาง
จุดชมวิวอีก40 เมตร
แล้วน่าจะไปตามลูกศร
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง
แล้วก็อาจจะแบ่งเป็นทางขึ้นทางลงเพราะถ้าคนเยอะ
ค่ะประมาณนั้นเนาะไม่ให้คนสวนกัน
ใช่ วันแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว40 เมตรนะ นี่ เจอจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง โอเคขึ้นไป ไปเรื่อยๆ เอาเรื่องเหมือนกันนะ กระเบากลัก
ขึ้นกันถึงแล้วนี่เห็นศาลาเฮ้ยตรงนี้สวย
นี่ จุดชมวิว สวยเนาะ
เดี๋ยวถ่ายคนนี้ ถ่าย
ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ชมวิวไปเรื่อยๆ
ถึงเห็นศาลาแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้ว อีกหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ
มาตอนนี้ดีแก่กว่านี้ขึ้นไม่ไหวเนี่ย
<laughs> เนาะ ค่ะ
ขนาดซ้อมเดินมาแล้วเนี่ย
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน เห็นแวบๆแล้ว ก็คือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ไปต่อ
คนสวยค่ะ
ถึงแล้ว โอ้ ทะเลใน โอ้ยสวย ฮะ เนี่ย พักก่อน ใจเต้นตุบๆเลย สวย สวยทุกคน สวย งามๆนะ งามๆค่ะ เฮ้ย
โอ้ย คุ้มเลยลูกขึ้นมาเลยสวยมากครับ
โอ้ย สวย งามงาม ทะเลในเขาเรียกทะเลใน
โอเค
นี่ จะมีทะเลอยู่ข้างใน เขาเลยเรียกทะเลใน สวยค่ะ สวย
เอามุมนี้ก่อนก็ได้ครับ ว่างแล้วว่างแล้ว
ขึ้นทางลงอีกทาง
คนตัวเล็กก็ได้ครับอยากได้ทะเลใน ต้องยืนยังไงอะครับทางนี้เนาะ
พี่ครับ เป็นไงนะ มาถึง หนึ่งสอง สาม
สวยค่ะ สวย
หนึ่งสองสาม
ทะเลใน
ใช่ครับ เฮ้ยทอดเลยได้ไหมนิดเดียว
คุ้ม คุ้ม
ทอดเลยทอด
โอ้ย แดดก็ฮ้อนฮ้อน
อ๋อโอเค เห็นเลยครับ
กินข้าวในทะเลใน
หนึ่งสอง ใช่ไหม
นี่คือทะเลใน ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง
โอเคไหม
สวย <laughs> มาด้านนี้เรามาชมวิว
โอเค
วิวด้านนอก
มา
ด้านทะเล
สวยครับ
สวย
โอเคไหม หนึ่งสองสาม
ว้าว สวยๆ เข้าร่มก่อน แดดเผา สวย นี่คือทะเลใน หมู่เกาะอ่างทอง สวยค่ะ คุ้ม เดินมาเหนื่อยแต่ก็คุ้ม อันนี้คือ จุดแรก ที่เขาจะขึ้นไปชมวิว จะมีอีกจุดที่เด็ดกว่านี้อีก อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟ นี่ อันนี้คือทะเลใน ขึ้นมา จุดชมวิว มาเบิ่งทะเลใน อันนี้คือทะเลนอก อันนี้คือทะเลนอก เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างเนาะ ไปเบิ่งข้างล่าง ชันเดะ โอ้ ลงไปข้างล่างนู่น นี่ บันไดทางขึ้นเขาขึ้นไปทางนี้เนาะแล้วก็จะลงไปทางพุ่นแต่เขาจะมาด้านนี้ จะมุดไปด้านนี้ มาทางนี้ก็ได้ นี่ จะประมาณนี้โอ้หินสวย นี่ก็หินสวยทุกคน หินสวยสวยสวย มีทางออกตรงนี้ ก็มีทางออกตรงนี้ จบคลิปมองนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า นี่สวย ซอกหิน ฝากกดติดตามช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อันนี้คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง ทะเลใน พามาเบิ่งทะเลใน ทะเลในทะเลนอกงามงาม อันนี้คือจุดหนึ่ง จุดชมหิน ซอกหิน งาม งามงามงาม งาม โอ้ เอ้ย สวยสวย
哎，我打个电话先。
可以
Yes.
I will not get mad. I let you get mad.
คนสวยขาอ่อนแล้ว
ไม่ได้ออกมาเลย
เกาะแม่เกาะ
โอนได้เหรอ
เกาะแม่เกาะทะเลใน นี่คือวิวทั้งหมด สวยๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ